เช็กด่วนลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งโอกาสสุดท้าย นายพรชัย จีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวว่า มีผู้ใช้สิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 2 แล้ว จำนวน 2 ล้านสิทธิ์ และยังไม่ได้สิทธิ์อีก 1.6 ล้านสิทธิ์ กระทรวงการคลังจะประเมินการใช้สิทธิ์คนละครึ่งภายใน 14 วัน หรือภายในวันที่ 15 มกราคม 64 จะมีการประเมินจำนวนผู้ที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ว่าเหลือจำนวนเท่าไหร่ และนำสิทธิ์จำนวนที่เหลือเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในรอบเก็บตก เหมือนกับโครงการคนละครึ่งเฟสแรกต่อไป ส่วนจะมีคนละครึ่งเฟส 3 หรือไม่ ก็ต้องรอประเมินเช่นเดียวกัน ส่วนการขยายวงเงินใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟส 2 เดิมคนละ 3,500 บาท เป็น 5,000 บาท ล่าสุดคลังออกมาย้ำชัดแล้วว่าไม่มีแผนขยายวงเงินใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 2 ในวงเงินดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com